เราดูว่า้ทางผ่านผมขับรถชนเขาไอคนชนรถคนที่ตกปลาให้มันกระเด็นลงน้ำคนดูเขาดูเขาจะด่าผมวะแบบพวกวัยรุ่นทำตัวระยำอ่ะผมซัดเลยตุ้มเนี่ยลอยคันหนึ่งอ่ะขึ้นเขาด่าปะปั๊มอุ้ยขอโทษครับโอ้เชี่อยขอโทษโอ้ยขาลงน้ำด้วยเชิญระยำแล้วขอโทษครับขอโทษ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  ตอนแรกเขารวมมาอยู่อะพยายามจะรวมอ่ะใครอ่ะเจอไหมพี่อ๋อไอ้เหี้ยพวกเราดีวะโทษทีไม่เจอไม่เจอพี่หาแล้วไม่เจอพี่ไปแถวหน้ากาดมาไม่มีสวัสดีครับอีวี่เรเจอแต่ว่าหลุดี่คนหน่ะเยอะไหมยอะสองคนแล้วอีโวไปหลุดได้ไงวะอีโวเองพวกเองหลุดได้ไงอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีโวหลุดได้ไงมันล็อกมันล็อกไม่ทันงี้ยเหรอ น่าจะใช่ป่ะค่ะโอ้ยเฮียรถแมกโคตรแล้วรถแมกโคตรแรงเลยเฮียไล่ยากว่ะอีโวอ่ะใช่ค่ะรถแรงสัตว์เลยเออยังไงเจอโทรบอกพี่แล้วเดี๋ยวพี่ไปช่วยแร้วเราจะเหลือกันประมาณกี่คนต้องนนี้หรือตอนนี้มีประมาณเกือบเกือบสิบปางกับตีไปละปางกับตีไปแล้วเหรอเขาบอกว่ามีนกพิราบ สงสารมาให้ไปหาสองสารอืมแล้วปัญหาคือไอ้นี่ด้วยนะไอเอทำฐานนะไอทำฐานอ่ะไม่แต่ทำฐานก่อนนะวันนี้เออวันนี้พี่ไปไวแต่ว่าทำฐานก่อนไม่ไม่ไม่ได้รีบไปนะยวช่วยกันทำฐานให้เสร็จก่อนเพราะไม่มำฐานกระสุนไม่ได้วันนี้วันนี้วันนี้วันเสาร์อรอเออวันเสาร์โอเคสุกเมาเสาร์นอนอาทิตย์ถอนจันลาตามนั้นครับยาวไปอูสโลแกนเดิมอยู่แล้วถูกป่ะสโลแกนเดิมสโลแกนเดียวเหรอ มีต้นเดือนก็ต้องมีกลางเดือนพอมีกลากงเดือนก็ต้องมีท้ายเดือน,นะนถูกป่ะสุกเมาเสานอนอาทิศสอนจันลาอะไรมจะฟีขนาดนั้นเออส,สนุกขนาดสนุกขนาดนี้จะไม่พักกันบ้างหรอเชียวพี่เห็น <laughs> บางๆกู <c oughs> บอก <c oughs> บอกูบานกูเรียบร้อยแล้ววันนี้กูไปไวอ๋อเรียบ, <c oughs> บ,บร้อยแล้วห <c oughs> รอลอดแล้วอันนี้ลอดแล้ว ได้ใช่แค่แค่ไปไวเว้แต่ถ้าพวกนี้หยุดน่ะไม่รอดนะบอกกันไอพวกนี้ไม่หยุดพวกนี้มาต้องมาต้องมาวันนี้วันอะไรเสาวันเสาแล้วพวกนี้หยุดทำไมไม่รอดไม่รอดดิไม่อยู่น้องไม่หยุด่ะไม่หยุดเว้ใช่ป่ะแค่รอไวอีกวันไอ้เี้ยพวกเด็กวัดบ่วงหางานให้กลัวมึง อูคเด็กวัดม่วงหางานให้กูนะบอกกันนะวัดม่วงยังแค่หกหนึ่งนะวัดม่วงยังแค่หกหนึ่งนะเด็กกระลาประพฤกษน่าจะโดนแปดพันต่อหนึ่งนะครับเยอะซะด้วยแม่ เชื่อเวลานี้แม่งไม่อยู่อยากไปทำฐานชิบหายเลยวะอยากทยอยทยอยทำเรื่อยๆแม่นเราไม่มีกระสุนนี่เหรออยากให้หลงครับจะไปก่อนแม่เราก็ไม่ทำเราไม่อยู่ไม่งั้นก็ไม่มีอะไรทำเออไปป่ะไประหว่างรอไปแม่ไม่กล้าหาเาหรอกช่อกูดิไปทำรอดีกว่าป่ะอย่าไปเป็นซุ่มบอกเขาด้วยนะครับถ้าอยู่แบบว่ารถขายไหมขายไหมรถเขาอะได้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 เนี่ยเดี๋ยวทำรถห้างลอยโดคาเดียดเดี๋ยวรถเข็บทิศไปเนี่ยเออเข็บไารถเข็มไปดีกว่าป่ะเอาเอาขวานให้เดี๋ยดิไม่มีขวานอะขวานขวานต้องขอเข็มเข็มมีขวานบอกว่าเข็ม อยู่ไกลหลงไม่ใช่ขวานขวานอยู่ไกลหลงไม่ใช่หรอพี่หลงรถไม่ได้เพราะว่าหลงไม่อยู่หลงเมอะมาล็อกรถไว้อ๋อฮัลโหลขึ้นไม่ได้สไอัผมเออผมมีอยู่แล้วนี่หมาพกไปเกียร์นะเออพบกไป้สองอันขอขออันนึงด้วยเตะเ็มใครพี่ให้ไปหลายอันน่ะพบว่เผื่อเลยนะเออพี่ขับไปเรื่อยตัดไม้มะจะไปหลายอันพบว่เผื่อได้ป่ะเผื่อยมันแตกไอ้เหี้ยนั่นผมมีแค่ถังไอ้เข็มที่มียานว่าเข็ม เข้มีสีเออ่เออเออเออแวมพาไปเผาหน่อยดิพิมลงดังชัดกลุ่มเราดิว่าว,ว่างๆมาช่วยทำทางก่อนดิดังชัดอะ่ะเจอที่ตัดไม้เลยเขี <c oughs> ่ยหลงแม่งล็อกรถแป๊บเปล่าวะ ที่เออลืบไปเหี้ยบลือไปทำฐานไม่ที่นั้นจะได้หว่าเขาดูลืมเลยว่าเรื่อที่หลอมไม่เชี่ยดีนะไมไปขับไปถึงก่อนเลยยำมลนะงี่แหละเขาเรียกว่ามีคนคอยช่วยเตือนก็ดีอย่างนี้แหละผิดอีกไออรอ ไอสัตว์พีดีกะวะ่าอ๋ออันนี้ลองเช็คดูลองเช็คดูว่าเขาดูรู้จริงเปล่าเขาดูว่าถ้าทางผ่านผมขับรถชนเขาไอชนชนรถคนที่ตกปลาให้มันกระเด็นลงน้ำคนดูเขาเขาจะด่าผมวะแบบพวกวัยรุ่นทำตัวระยำอะ ผมซัดเลยตุ้มเนี่ยลอยคันนึงอะขึ้นเขาด่าปะบ๊มอุ้ยขอโทษครับโอ้เชี่อยขอโทษโอ้โไอ้ขาลงน้ำด้วยเชิญลยยำแล้วขอโทษครับขอโทษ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 ขขอโทษขอทษขอทษขอขอโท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 ษขอโทษอ สี่สองสี่สองมาแล้วสี่สี่สองมึงเจอไวรุ้ตกปลาบรรุกกระเชือบอีกกดสตีไหนสัตว์ชนชนโลถลงน้ำไหวสัตว์บันไลบัลไลน้องบันไลน้องไม่เชี่ยะไรสัตว์ เฮียเอ็นซีอาแท็กเข้ามาที่ผมบอกแล้วว่าหัวปูดอะนี่แค่สามก็ปูดแล้วนะเฮีย <He ard. S 1> มาอีกแก๊งหนึ่งนี่ไม่ต้องสู้แล้วอะไปมาแล้วเหรอน่ากินจุม กี่เขาป่ะอะไรนะต้องกินเองนะไม่เป็นไรอ๋อละลายเอ้ยมีคาป่ะไม่มีว่ะหายแล้วรี่มาทำทหารแล้วเออระหว่างรอเราไม่งั้นเราไม่มีกระสุนใช้ว่ะหลง เดี๋วว่าระหว่างรองมาเลยดีกว่าวะนี่มังกิมมึงได้ล็อกรถปะล็อกล็อคล็อคแต่ปัญหาม,มึงม,ม,มีขวานปะเพื่อนไม่มีในตู้อ่ะมีปะในตู้ไม่มีให้เซร่าหมดแล้วเยวเฮียเซร่าไม,มไม่อยู่ไม,มไม่อยู่ได้มั้งน่าจะมึงลองโทรถามอะไรดิ คาบได้นะถ้าจะคาบอะไม่หลับป่ะไม่ไม่อยู่ไอเปรมเข็มทิศมีข้าวป่ะฝันหน้าที่เข็มทิศอะพี่ไอพี่ออกอันหนึ่งไอตุนทกน้องมีข้าวป่ะมีข้าวป่ะใครมีข้าวป่ะแตกแน่มีมีเปล่าในเผื่ ครับหกเก้าเจ็ดเอาเลยนะหกเก้าเจ็ดที่เรามีขวานยังครับยังยังยังหกเก้าเจ็ดดี๋ยวผมต้ตีให้ก่อนแป๊บนึงเราเป็นคสี่คนเองนะพี่อย่าลือม,มาทำปีกพวกไม่ได้ดีกว่าพี่เปลี่ยนชื่อดิ มเมาทำไมอ่ะเจมแคมรอนนะโอ้ยเป็รูปมันมีรูปไอ้เจมเหรอเออมีรูปมันด้วยให้หลงถ่ายไยงนี่ผมไปเที่ยงคืนนะผมบอกก่อนเอเอเยี่ยมพวกมัน ไปหปรอเพมไข่ล่ะไม่รู้ไม่รู้ไหมนี่พี่ก็รู้อยู่ผมสายหน่วยงานประชาชนผมไม่ค่อยแล้วไม่ค่อยหนักโ,โอ้เจ๋งว่ะสวัสดีครับปูนพี่ว่ะสวัสดีครับมาทำงานคนเดียวเหรอครับแต่ประชาชนต้องให้พี่เ<อ>หรอเจ๋วมากอีกเยอะครับนี่แกง๊งเป็นแก๊งเหรอครับครับผมแก๊งอะไรเหรอครับเชื้อดำครับอ๋อสิบสามแลดูดิบสามแล้วสิบสามแล้ว สายหน่วยงานต้องให้พี่เอ้ยไม่ใช่สายประชาชนต้องให้พี่วะผมไม่ถนัดจะดีประชาชนอ่ะพี่เลือกเดินต่ายแล้วนั่นไปเล่วพี่ให้โทนี่ไปเล่วฮะแอ้วพี่วันนี้ผมไม่อยู่นะครับไปดูละเออเจอดำวะเราพี่ผมมาแล้วปอนเจอดำกี่คนแล้วครับแก๊งตอนนี้เหรอคะครับอืมยี่สิบสามครับอุ้ยไมช่ด้ามีแฟนเรี้ยงครับเนี่ยมีแล้วคร่ะอ้าว มีทางกาใช่ไหมครับอยากมีเพิ่มไหมฮะอ๋อมีบางคนที่ไม่มีค่ะลองแล้วหมายถึงว่าคุณคุณคุณชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรนะครับฟูจิครับโอ้ยน้องผมชอบเลยญี่ปุ่นทำทำไมมาทำไมกันเยอะจังอะครับตด้แต่ไปเจอคุณมากก่อนครับมันเยอะเลยทำไมทำไมมันกระางผ่านเอาแล้วเอาแล้วอันนี้น่าจะไม่ใช่ละใช่มันไม่ใช่แหละผมก็พูดไปงั้นนนะ เราได้อยากไปญี่ปุ่นไม่ใช่หรออยากไปเห็นภูเขาไฟฟูจิสักทีนี่นี่ไงทำไมเห็นเขาไม่ได้เนี่ยน้องโอ้พี่ภูเขาไฟฟูจิถ้าสมมติไปก็ไปดูคนเดียวดีถ้าไปที่ไหนถึงจะมีเขาดีกว่าในตั้งทั้งแถวเขาถามว่าเลยเก็บดิเก็บดิหายแล้วแบ๊บหายแล้วเก็บมันกระป๋องเท่าไหร่พคยเขาอยู่เชนดาวไปด้วยใส่แค่60กว่าเรียบร้อย สี่สองทันทีสองเออยี่สิบหนึ่งสามเมืม่อ <3, S 2> <1, 3 S 1> กี้พี่ขับรถผ่านกาันแกงลองเราเล่นๆอายุเ้ยี่น,นรถไอ้ยอเฉลี่ยใครลงน้ะไปตรงตรงที่ตกปลาเออเหมือนตอนตอนที่ผมไปจอดแรงฟ้าเหมือนช,ช่เจอพวกมันขับเข้าเมืองเลยส่วนไปอ้าวนี่เจอดำนี่ใช่ไหมนี่เจอดำมะฮะไม่ใช่ครับพี่ชายอ้าวนี่แก๊งนะครับเนี่ยไม่มีแก๊งครับ อันนี้แฟนอยู่อีกแคเชดามปะครับหรือไม่อยู่ไม่ไม่เลยครับไม่เลยครับมาทำเคฟสเฉยๆครับต้องมีขวานเปล่าโจ๊กจัดการดิหรือวะหรือาขวานมาเป่าอะไรบอกอะไรบอกอะไรแฟนเขางเชดด้วยเขาเร้ยมีขวานมีขวานทองอีกไหมไอเปรมีไม่ใช่เหรอมีไอเข็มนไอเข็มทิศมีเข็มทิศมีเก็บเอาเก็บแล้วหน่อยห้าหนึ่งสามครับ I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me, you gon' see success in me. You ain't seen the rest. I of just me. wanna be the best at what I know.